ครับสวัสดีครับ
ตกใจหมด
มาอีกแล้วเจอกันอีกแล้วครับผม
อ๋อคือติดตรงนี้วะยาวเลย
ขึ้นมาปั๊บติดปั๊บเร็ว
ติดถึงสุขุมวิทพูนะ
สรุปมาปิดทางคือ
โอ้
ตั้งไหนเลย
ติดแค่ตรงนี้ ช้างสามเสียนเนี่ยเกิดอะไรขึ้นนะ
ก็ติดข้างคิดเตเลยเนี่ย
ซัดกันอีกแล้ว
ครับวันนี้เดินทางกันอีกแล้วครับวันนี้ ชีวิตหลังพวงมาลัย ก็เป็นแบบนี้นะครับ ต้องทำใจรถหลายในเมือง ตัวรถซุ้มแทรก หักหลายซุ้มแทรกคุณนะ โอ้ยคุณ หักหลายด้วย วันนี้จุดหมายปลายทางไปทางไหนมื้อนี้
อะไรวะ ที่ไหน
แถวๆไหน
เรียกว่าอะไรวะ ราชพฤกษ์ถนนราชพฤกษ์ นนท์
นนทบุรีบ่
อืม
วันนี้ไปแถวๆนนทบุรีครับ คือเก่า วันนี้มาสองคนครับ เสียงเงาๆจักหน่อยนึงบ่มีคนปาก <laughs> หลายคักหลายแน่รถเนาะ สวยๆปานนี้ขนาดนี้เรา ยังว่าจะรถหน่อย ยังหลายคือเก่า ครับมาเบิ่งวิว ตำบลทางด่วนนำกันดูดิ เห็นเบิด
พี่ชนตั้งแต่ขวาเพจ้า
โอ้สาเหตุ
เบนซ์
รถติด
อีเบนซ์ลูดโอ้ยชนฟุตบาทไอ้ยชนนี่
โอ้ ย
มันลูดขอบพี่เมื่อกี้ไฟอยู่พี่
เออ
เออ ลูดกำแพง
โอ้รถติดตึงโดดนั้น เบนซ์ชนขอบฟุตบาท
แบรีเออร์ เร็วจัดวะ
นะครับสาธุสาธุช้างสามเสียนครับผม ช้างสามเสียนใหญ่ งานลูกหลานประสบความสำเร็จเด้อ โอ้ ขึ้นสะพานอีกแล้ว เบิ่งบรรยากาศข้างทางพี่น้อง แม่น้ำเจ้าพระยา ครับ
สิ่งแต่ว่ารถไฟฟ้าเนี่ย
มุมสูง สวยงามจริงๆ นี่เพิ่นว่าสะพานแขวนบ่
ฮะ
เพิ่นว่าสะพานแขวนบ่
ไหน
เนี่ย
อะไรวะ
สะพานยัง
บ้านวงแหวนเมืองกาญจนา
ทำวงแหวนกาญจนาเอาดิ นะ อย่างงามเลยคนพี่น้อง อย่างนี้แม่น้ำเจ้าพระยา คือแห้งแท้ละเนี่ย
เออไหนว่าน้ำท่วม
เออ แต่ว่าน้ำท่วมน้ำคือแห้งแท้ คุณ โอ้น้ำคือแห้งโพดแห้งว่า
น้ำลง
โอ้นกกระป๋อง งามเนาะว่ะ กระป๋องรถกระป๋อง
รถละลืมบอก
ถนนนครอินทร์ว่าที่นี่ รัตนาธิเบศร บรมราชชนนีวงแหวน พระรามห้า โอ้มันนี่คือได้มาเขามานี่แท้ๆ
ชิดซ้าย
ชิดซ้ายใช่ไหม รัตนาธิเบศร โอ้ พื้นที่คือกว้างด้วย
อืม แยกใหญ่
เออเฮ้ยถนนงามดีแนวนี้เนาะ
อืมทำอุโมงค์ลอดหมดเนี่ย
เหรอ
อืมอุโมงค์ลอดกับทางข้าม นนทบุรีแยกก็สวย
เอองามดีเว้ย รถไม่ติดเลยเนาะ เอองี้แม่เนี่ย
เดินทางต่อไปบนถนนราชพฤกษ์อีก 1.5 กิโลเมตร
ถนนลอดอุโมงค์ มาแล้วครับพักมังกรฟ้า โอ้ยครับมังกรฟ้าครับมังกรฟ้า อาจจะถึงแล้ว
ตรงไหนว่าปั๊มไหมเนี่ย
นี่ข้างหน้าด้วย
ต้องข้ามสะพานก่อนวะ
ชิดซ้าย
เอาพูดปั๊มคอนเทค ก่อนขึ้นสะพาน
นี่วะ
อีก 300 เมตรเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
โอ้ยทางเขาคือแคบเลยเนี่ย
อีก 150 เมตรเลี้ยวขวา
นี่ทีโอ้คือแคบแท้เนี่ย โอ้ย ปาดบ้าน คืองามเด่น
นี่ดิ เห็นอยู่ข้างนอก
ทางเข้าเจ้าก็ได้เนาะ คือแคบแค่เนี้ย
เลี้ยวขวาแล้วเบี่ยงซ้ายเล็กน้อย
มาตรงไปตรงไป ทางเข้าโรงแรม โอ้โรงแรมหลายเด้อวะ เสีย
เฮ้ยเลี้ยวเข้าโรงแรมได้ปะ <laughs> ฟึบเข้าไปเลย
โรงแรมขึ้นหลายเด้อวะ
ข้างหน้ามันบ่ให้เขา
ถึงแล้วครับ
เที่ยงแล้วอ่ะที่หาย
100 เมตรกลับรถ
มันก็ไม่ได้ขับเลย ตายห่าเลย
ถึงแล้วถึงแล้ว
มันพักเที่ยงเลยเว้ย
นี่ครับจุดหมายปลายทางเรามาส่งงานวันนี้ นู่นหัวขอดยืนอยู่นู่น ครับลุงน้องดูตั้งเทิงพุ่น สีไม้สีมือพุ่นพุ่นแล้วพุ่นแล้ว โอ้ ถึงแล้วถึงแล้ว
ส่งมาแล้ว
จอดนี่เคนยกขึ้นเหรอ
อืม
จอดนี่เคนยกขึ้นพุ่นครับ เดี๋ยวลงขอบเลยเหรอ
ฮะอย่าถ่ายดิ
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
อย่าถ่ายไว้ ถ่ายรูปนะ
มามามาเร็ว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 
โซเยี่ยว ร้อยไว้เหรอ
แม่ร้อยเขาขึ้นมาข้างบนเลย
ฮะ
เขาขึ้นมาข้างบน
แล้วใครร้อย
พักเที่ยง
เขาส่งไว้พี่เหรอ
ใช่
ใจของกูยังไม่ยกเลยที่หาย ขึ้นมาเมื่อกี้ขาอ่อนแล้ว
ขาอ่อนเลยขึ้นมาเมื่อกี้เนี่ย โอ้ย เดินขึ้นมาขาอ่อนเลยเว้ย เหนื่อยเลย
อ้าวขึ้นมาอีก
นี่ครับเป็น
โอ้ย
บรรยากาศ
รออยู่ข้างล่างก็ได้
ยังไงครับบิว ชั้น 5
ก็ได้ไม่ต้องลงไปคราวนี้ใครจะร้อย
โอ้โห
ไม่ขายแล้ว
บรรยากาศครับอันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะ
งานป้ายแล้วสิ
นนทบุรีเหรอ ไม่มาถึงตึกเนี่ยตึกอะไร
อัศวิน
ตึกอัศวิน บรรยากาศมุมสูง บรรยากาศมุมสูงครับพี่น้องดูนะ
ดูอาคาร
ครับ
บนลุ่มเลยที่ขายโอท็อป
บ้านกลางน้ำ
ไม่มีสร้างไว้เฉย
บ้านกลางน้ำพี่น้อง
ตรงข้ามนนทบุรีนะโรงเรียนอะไร
เบิ่ง
เห็นโลตัสตรงนี้ไหมที่ผ่านมาไม่ได้มาเที่ยว
ครับเป็นบรรยากาศมุมสูง ของนนทบุรีอันนี้ตรงข้ามก็ นนทบุรีวิทยาลัยเห็นว่า
ใช่สิมันสร้างใหม่เมื่อปีก่อนนี่เอง
เป็นบรรยากาศเมือง
ก็ลากเราลาก
พักกลางน้ำโอ้ย
ไอ้พวกไอ้นี่
บรรยากาศมุมสวน
มึงเล่นกันอย่างนี้มันก็ไม่ไหวแล้ว
สุดๆครับตอนนี้ก็เสร็จแล้ว กลับบ้านได้ โอ้มาเบิ่งถนนหนทาง ครับเจ้าเนี่ยก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อครับช่องห่อข้าวใหญ่ Channel นะครับ
รางรถไฟ
จังใดก็ขอมาเบิ่งขอติดตามให้นะครับผมจะได้มีแรงมีกำลังใจในคลิปต่อๆไปครับสำหรับคลิปนี้เอาไว้เพียงเท่านี้ครับผม สวัสดีครับ